สิ่งของจำเป็นอาทิตู้ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เสากดเจลแอลกอฮอล์แบบเท้าเหยียบ และเงินจำนวน ห้าแสน บาท เป็นสิ่งที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.มอบให้นายอายุสินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ เพื่อนำไปสนับสนุนโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทั่วประเทศในการป้องกันรักษาโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาด โดยตู้ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า จะนำไปเสริมความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่ต้องตรวจคัดกรองเชิงรุก ทั้งผู้ต้องขังเจ้าหน้าที่และประชาชนที่มาใช้บริการต่อวันจำนวนมาก ส่วนอุปกรณ์ต่างๆจะกระจายนำไปใช้ในโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามของกรมราชทัณฑ์ สำหรับเงินที่ได้รับจะนำไปจัดซื้อยาฟาวิพิลาเวียให้เพียงพอกับความต้องการ เนื่องจากมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก ขณะที่สินค้าชุมชนจะนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์และผู้ป่วยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานและต่อสู้กับโรคนี้ต่อไป โดยครั้งนี้กฟผ.ตั้งเป้าจะส่งมอบตู้ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ให้แก่กรมราชทัณฑ์จำนวน ยี่สิบห้า ตู้ เพิ่มเติมจากเดิมที่เคยส่งมอบแล้ว ในช่วงการแพร่ระบาดระลอกหนึ่งและสอง จำนวน สิบหก ตู้ รวมทั้งยังได้มอบอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อได้แก่ เสากดเจลแอลกอฮอล์แบบเท้าเหยียบ แอลกอฮอล์เจล หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ชุดกาวกันน้ำ หมวกคลุมผม ถุงมือ และชุดผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่กฟผ.จัดซื้อจากชุมชนที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบ เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งนี้ตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา กฟผ.ได้จัดสรรงบประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท สำหรับจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาล สามร้อย แห่ง และช่วยเหลือชุมชนกว่า หนึ่งพัน ชุมชน ในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ นอกจากนั้นยังได้ระดมพนักงานจิตอาสา เร่งผลิตตู้ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลแล้วกว่า หกร้อย ตู้ ผลิตหมวกป้องกันเชื้อ ห้าร้อย ชิ้น และเจลแอลกอฮอล์อีกจำนวนมาก เพื่อสนับสนุนการต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ให้ประเทศไทยกลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด